มานี่เลย ไปพุ่นสุไปไป มาเป็นการเปิดน้ำ ชวน สวัสดีครับผม ตอนนี้ชวนมาชมสวนการเลี้ยงปลา นะครับเรามาดูตรงนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรไปดักอะไร ดักหนูหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เพราะ ปลาช่อนตัวโตประมาณนิ้วก้อยนะครับ มันก็จะเข้าไป เก็บตัวในนั้น ถ้าเกิดมีตัวใหญ่จะกินมันมันก็จะวิ่งเข้านู่น เดิมทีท่อเราจะเจาะทะลุไปฝั่งนู้น ถามว่าเจาะไปทำไม ให้ลูกปลาช่อนตัวแดงๆ ถ้ามีอะไรมากินมันปุ๊บเนี่ย มันก็จะมุดเข้ารูที่เราเจาะไว้ ตัวใหญ่จะเข้าไม่ได้ แต่ตอนนี้เราตักไปไว้บ่อนู้น เราก็เลยไม่ให้มันออกมานะ เพราะเราให้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ฝั่งนี้มัน ออกลูกอีก อันนี้คือการเปิดไล่น้ำ นะ น้ำที่เราเปิดเนี่ยจะดันพวกปุ๋ยเนี่ย พวกน้ำปลาต่างๆนี่จะลงไปที่คลอง ไส้ไก่ที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นทุเรียนเรามีอยู่ต้นเดียว เราไม่ได้รดน้ำเลย เรามีคลองเล็กๆ ให้น้ำมันลงไปข้างล่าง นะ อย่างมะละกอข้างล่างของเราก็จะ ใช้น้ำพวกนี้แหละครับ น้ำปลานี่แหละรด นี่คือการเลี้ยงเบื้องต้น ตัวนี้จะเป็นชุดที่สอง ชุดแรกจะเป็นปลาหมอ ขายหมดแล้ว ทีนี้จะเหลือบางส่วน เราปล่อยไว้สักพักหนึ่งประมาณ ปีหนึ่งออกลูกเลย ปลาหมอออกลูก บ่อนู้นโดยปกติก็จะเป็น บ่อปลาช่อน ที่เราไม่ได้ขายปลาช่อน เราไม่ได้ขายเขาเลย นะ ไม่ได้ขาย ทีนี้พอปล่อยไว้สัก ปีกว่าๆ ออกลูกเหมือนกัน นะ ตอนนี้เราปลาหมอปลาช่อน เราไม่ต้องซื้อ ลูกเขามาเลี้ยง นี่เดิมจะเป็นบ่อปลาดุกเลย ก็เป็นลูกปลาหมออยู่ ยังมีปลาอยู่นะ เห็นเงียบๆ อย่างนี้ แต่ปลาหมอจะกินง่ายมาก หนูที่ตาย ก็จะเป็นอาหารของปลาหมอ คือหนูเขาจะมีค่ายันเขาตาย แม้ตายไปแล้วเขาก็ยังมีค่า ก็เป็นอาหารของปลาหมอ แน่ เนี่ย พวกหนูเนี่ย เพราะฉะนั้นหนูเขาจะอายุเขามากเขาก็จะตาย พอตายเสร็จก็จะเป็นอาหารของ ปลาหมอ เนี่ย น้ำที่เราเปิด จะลงไปนู่นเลย ลงไปข้างล่าง นะครับอันนี้คือ จริงๆเนี่ยถ้าปล่อยไปเยอะๆปุ๊บมันจะใสพอใสปุ๊บจะมองเห็นปลา ปลาหมอจะอยู่ในนี้ กลางคืนมีไฟนะมีหลอดไฟนะครับ ให้เขากินแมลง ฝั่งโน้นดีใจเลยน่าจะ เจ้าของเจ้านายเขามาเลี้ยงเขา ก็มาตื่นเต้นแสดงความดีใจ เขาจะได้เป็นเหยื่อ สำหรับอาหาร ลูกปลาเล็กๆนะฮะจะให้ลูกไฮเกรด ให้ถึง3 เดือนเลย อันนี้จะเป็นปลาช่อน เริ่มโตแล้ว เรียกมาตรงนี้ ปลาช่อนเริ่มโตนะพอปล่อยปุ๊บน้ำก็จะลงไปนู่นเลย เดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ บ่อนี้ไม่ถล่มนะฮะบ่อนี้ไม่ถล่ม ไม่ถล่มเราก็มาปูผ้าใหม่ได้เลย อันนี้ไม่ถล่มนี่ปลาช่อนนะประมาณ 1,000 ตัว 1,000 ตัวเราคิดตัวละ100รอประมาณสัก 7-8 เดือนนะเรารอเขาใส่เรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะอันนี้ว่างจากติดจานจากล้างแอร์ ตอนเที่ยงนะ แวะมาดูพักอามาดูตรงนี้ จะมีน้ำทิ้งนะ ในพวกนี้ผักเนี่ยผักบุ้งกินได้นะ เก็บกินได้เลย น้ำทิ้งเราก็จะลงไปนู่นเลย ลงไปเลยเมื่อก่อนนี้เป็นปลูกต้นมะม่วง ปีละครั้งเรารอไม่ได้ เพราะว่าการทรมานคือการรอคอย ละมุด กินได้เรื่อยๆให้มันอยู่ มะละกอเดี๋ยวมันก็ออกเรื่อยๆมะละกอเนี่ย2 ปี 3 ปีก็ยังออกเรื่อยๆนะเราจะเน้น พืชที่มาเรื่อยๆให้เราได้กินเรื่อยๆมะม่วงปีละครั้งเราไม่ต้องการนะทุเรียนเราไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดน้ำนะน้ำมันจะวิ่งเราจะขุดคลองเล็กๆเนี่ย ให้เขาได้ดูดของเขาเอง อันนี้ปลาช่อนเริ่มโต เท่านิ้วโป้งประมาณนะ อันนี้ก็มีไฟกลางคืนไฟจะติด กินแมลงด้วย ตะกี้ให้อาหารหายไปไหนไม่รู้ให้อาหารเนี่ย อันนี้ก็ลองให้เขากินโครงไก่ มีโครงไก่ยังเหลืออันนี้ ถ้าเป็นปลาหมอจะไม่เหลือ ปลาหมอโครงไก่จะชอบมาก ปล่อยน้ำเพื่อล้างให้น้ำมาระบาย เพราะโครงไก่ก็จะทำให้น้ำเสีย แต่เราก็น้ำหยด24 ชั่วโมงอยู่แล้วหยดน้ำให้เขา24 ชั่วโมง เขาจะวนตลอดไม่งั้นยาไม่มีฮะไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย ยังไม่เห็นการตาย อันนี้ปลาที่มัน ออกลูกมาเองนะเราไม่ได้ไปซื้อ ลูกจากคนอื่นครับเมื่อก่อนเราซื้อเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องซื้อแล้วเลี้ยงทีเดียว หมุนเวียนนะ โอเคแล้วปิดน้ำก่อน ปิดน้ำเราจะได้เวลาไป บริการจานบริการแอร์แล้ว อ่ะฝั่งนั้นน้ำจะเริ่มแรงมาดูนี้ครับผมจุดไฮไลท์มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ดินจะถล่ม เราจะแก้ปัญหาดินถล่มยังไง ตอนนี้มันไม่ถล่มแล้วเราเหยียบได้เลย โยกได้เลยฮะโยกได้เลย นะพื้นที่ไม่เยอะนะฮะพื้นที่ไม่เยอะเราใช้แค่เนี่ย เม็ดคูณ2แค่นั้นเองนะ อันนี้เลี้ยงลูก ปลาช่อนตัวเล็กๆตัวแดงๆนะตักมาไว้ฝั่งนี้ น้ำก็จะเดียวกับฝั่ง พ่อแม่เขา มันจะได้คุ้นเคยกับน้ำ เราใช้พาเลท เนี่ยพาเลทนะครับนี่ ไม่มีการนะฮะไม่มีการถล่มไม่มีการถล่มรอบเลย เนี่ย ขุดแล้ววางพาเลท แล้วก็ตอกด้วยไม้ไผ่ ทีนี้เหยียบได้เลยเราจะลงทุนครั้งเดียว แล้วครั้งต่อไป ปูแค่ผ้าใบ ผ้าใบ1,000 กว่าบาทก็ได้ม้วนหนึ่ง ใช้ได้หลายบ่อ อ่ะผักบุ้งนี่ก็เก็บกินได้ น้ำปลาพวกนี้ก็จะระบาย ลงไปข้างล่างเอาไปรด มะละกอเรามะละกอเราจะเขียว มาดูหนูกันทีนี้ มาดูหนูจะอยู่กันยังไงเนาะหนูเนี่ย ยุหันละ ยุหันละยุหันละจับกิโลว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรา พอจะสู้กับคนอื่นได้ไหม ตัวหรือเปล่า เรามีกิโล ตัวนี้เคยกัดเราแล้วนะ เฮ้ยโชว์ตัวหน่อยแหม ไม่ต้องตกใจ แหมโชว์ตัวหน่อยสิแหมจับหน่อย มาชั่งดูนี่ เคยกัดเรามาแล้ว แต่วันนี้จะออกทีวีหน่อย ออกทีวีสักชิ้นหนึ่ง อันนี้พ่อมัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดูกิโล โลครึ่ง นิ่งไหม เอา อะไรวะครับ อะไรครับ
ครับ
อะไรวะกิโลอะไรวะ
โลครึ่งโลครึ่ง
โลครึ่งอันนี้พ่อพันธุ์แม่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์เอาไปพอแล้วโชว์ตัวแค่นี้พอแล้ว นะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นะ อย่าทรยศนะมึงนะ เฮ้ย โอ้โห เขาตอบแทนแม้กระทั่ง
แข็งแรง
ร่างที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ยังมีประโยชน์ นี่คือจับได้เลยฮะ ไปดู ลูกเขาพร้อมที่จะ อันนี้ลูกเขาพร้อมที่จะ ขยายพันธุ์ ยังไม่มีเวลาทำความสะอาดของเขา เดี๋ยวมาโชว์ นะมาโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยไม่ต้องตกใจ คู่ละ600นะ คู่ละ600ไม่ต้องไปดูแลเขาเนี่ยตั้งแต่เช้าเพิ่งมานะพักเที่ยง แวะให้อาหารเขาแล้วก็เราก็ไปทำงานต่อ นะ อันนี้เป็นอาหารตอนเราเด็กก็คือถ้าได้หนูก็ถือว่าสุดยอด หรือว่าภาษาเขมรก็พอจองอ่ะ พอจองเลยถ้าได้หนูเป็นอาหารนะโอเคไปพอแล้ว เดี๋ยวโตไปก็ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ เดี๋ยวให้อาหารปลา เดี๋ยวเราไปงานเราต่อ น้ำฝั่งนู้นเริ่มนะเริ่ม ปลาหมอเริ่มจะโชว์ตัว ให้อาหารเขาก่อน มันได้กินแมลง แต่มันก็เลยอ้วนๆมันก็โชว์มันแสดงว่ามันอิ่มแล้วอิ่มแต่เมื่อคืน
อืม อิ่มแมลงไหม
มันเอาอิ่มแมลงคันบ่อิ่มเนี่ยเห็นบ่แมงหยังเข้าเนี่ย
อืม
อิ่มแมลงแล้วมันปกติคันไม่หิวเนี่ยมาแล้ว
อืม
โยนแบบนี้ลงขึ้นมาแล้ว เมื่อคืนแสดงว่าแมลงหลาย
อย่างน้อยก็มี อย่างน้อยแมลงก็เลี้ยงแทนได้เนาะ
แมลง
บางทีไม่มีเวลามาเลี้ยง
กินแมลง อันนี้ สำรองไว้ก่อน เผื่อเขาอยากกิน อยากกินก็มากินเอง ไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามาก พอน้ำใสปุ๊บ
โชว์ตัว
ปลาเค็งอย่าบัดเห็นว่าเริ่มมันสิโซโตแล้วบัด
อืม
เดี๋ยวให้อาหารอย่างนี้ ลูกน้อยๆแดงๆยังแดงๆอยู่ ยังแดงๆยังแดงๆนี่ให้ลูกแดงๆประมาณให้ประมาณลูกออสของเขาก็ประมาณสักเดือน2 เดือนนะให้เขากินก่อนให้เกรด เป็นอาหารให้เขานะ แดงๆยังไม่พอ ไม่เปลืองนะไม่เปลือง อ้าว ยังตักไม่หมด ไอตัวยังตักเนี่ยนะไปนะจะเป็นเหยื่อฟังตัวเท่านิ้วโป้งนะยังจะเป็นเหยื่อเขานะ แค่นี้นะครับไม่ต้องให้เยอะ ไม่ต้องให้เยอะเขายังกินไม่เยอะ เนี่ยพ่อแม่เขาต้องตัวพวกนี้ พ่อแม่เขา วันละครั้งนะอาหารไม่เปลืองให้วันละครั้ง มีโครงไก่แต่เรียบร้อยไปแล้ว ยังเหลือมันอยู่นะ ถ้าไปแบบนี้ไม่รอด มันเจอตัวรุ่นพี่ โดนรุ่นพี่กินแน่ๆถ้าไปเดียวๆ เพราะพ่อแม่เขาไม่ได้คุมจริงๆเขาแม่ก็ต้องไปคุม
อืม
ถ้าไปคุมปุ๊บไอตัวรุ่นพี่ไม่กล้ามาแล้ว แน่ นะรุ่นพี่เขาจะอยู่ในนั้น
อืม
เขาก็กลัวแม่เขาเนี่ย พอเราจะกินน้องปุ๊บเนี่ยแม่จัดการน้องนะห้ามกิน
แต่แม่ไม่กินลูกอยู่แล้ว
เนี่ย นะแม่ไม่กินลูกอันนี้แม่ไม่กินลูก พ่อแม่เขาก็จะคุม ปลาช่อนพ่อแม่ก็ประมาณ20ตัวอยู่ในนี้ โอเค จบ คลิปการให้อาหาร น้ำหมดแล้ว เนี่ยน้ำก็จะลงเรื่อยๆ
อ่ะจบยัง
เดี๋ยวนะ คลิปการให้อาหารหนูการให้อาหารปลา นะคลิปการให้อาหารหนูอาหารปลาก็จะมีแค่นี้ แล้วก็จะติดตาม ส่งผลงานนะให้เรื่อยๆนั้น เห็นละมุด ได้กินเรื่อยๆได้กินเรื่อยๆ อยู่สองต้นได้กินเรื่อยๆจบแต่เท่านี้เดี๋ยว ติดตาม คลิปตอนต่อไป